บ้านมีผู้สูงอายุกลุ่มนี้ล่าสุดได้เงินเพิ่ม สามพัน บาททำแบบนี้ดูเลยได้ไม่พลาดเงิน ใครที่บ้านมีผู้สูงอายุครับต้องดูคลิปนี้เพราะว่าคุณจะได้เงินเพิ่ม สามพัน บาท ทั้งคนที่เป็นผู้สูงอายุนะครับอยู่ในบ้านหรือเป็นคนที่เคยมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านนะครับคุณก็สามารถเตรียมพร้อมที่จะรับเงินตรงนี้ได้นะครับบางคนเนี่ยได้เลยทันทีนะบางคนจะยังไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีคุณสมบัติที่ต้องผ่าน นะซึ่งอันนี้เนี่ย ไม่มีใคร รู้นะครับว่าตรงนี้เราจะถึงเมื่อไหร่นะครับก็คือ สำหรับผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปครับมีการเสียชีวิตเนี่ยจะได้รับค่าทำศพครับจำนวน สามพัน บาท ไม่ว่าจะเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร รัฐพร้อมให้เงินตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าผู้สูงอายุมีการเสียชีวิตไปครับลูกหลานที่จัดการงานศพนะครับก็จะสามารถขอรับเงินค่าทำศพจำนวน สามพัน บาทจากทางภาครัฐได้ โดยคุณสมบัติ ที่คุณจะได้รับเงินตรงนี้ได้นะครับเริ่มแรกเลยคุณต้องยื่นคำขอภายในระยะเวลา กำหนด หก เดือนนับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตรนะพร้อมเอกสารดังต่อไปนี้นะครับคือนับตั้งแต่วันมานับ นับไป หก เดือน สมมติมานะตั้งแต่ หนึ่ง มกรานะครับสมมตินะ นับไป หก เดือนครับมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาก็ประมาณวันที่หนึ่งกรกฎาต้องทำก่อนก่อนที่หนึ่งกรกฎานะครับถึงจะได้เงินตรงนี้นะ โดยรายละเอียดเอกสารนะครับ มาดูกันเอกสารหน้าที่หนึ่งครับคือต้องมีใบมรณะ บัตรของผู้สูงอายุครับก็คือต้องมีการเสียชีวิต จริงๆนะครับแล้วก็ต้องมีใบยืนยันว่ามีการเสียชีวิตจริงก็คือใบมรณะบัตรของผู้สูงอายุ อันที่สองครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุหรือหนังสือรับรองตามข้อห้านะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับ ในส่วนตรงส่วนนี้เนี่ยก็คือบัตรสวัสดิการ ต้องมีนะครับกรณีที่คุณ เป็นผู้สูงอายุแล้วมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย คุณถึงจะ ได้นะครับแต่มีอีกประเภทหนึ่งครับหากคุณ ในตอนนี้ปัจจุบันนี้เนี่ย คุณครับ ไม่มีบัตรสวัสดิการ ก็ต้องมีหนังสือรับรองหรือมีผู้รับรองเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับซึ่งก็สามารถได้เหมือนกันถ้า มีการรับรองแล้วมีรายได้น้อยนะครับที่เทียบเคียงกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็สามารถได้รับเงินตรงนี้ได้ นี่คือข้อที่สอง ข้อที่สามครับบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรที่บัตรอื่นเนี่ยที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายและเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ยื่นคำขอ บัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยหรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐครับที่มีรูปถ่ายเลขประจำตัวของผู้ยื่นคำขอตรงนี้สำคัญเหมือนกันนั้นต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ยื่นคำขอด้วยนะครับพกไปด้วย นะครับนี่คือ คุณสมบัตินะ กรณีจัดการทำศพครับนี่ข้อที่สามเนี่ยไปต่อไปเรื่อยนะกรณีการจัดการศพตามประเพณีเนี่ยโดยมูลนิธิสมาคมวัดมัสยิดโบสถ์ ให้แนบหนังสือแสดงการจดทะเบียนหรืออนุญาตให้สร้างจัดตั้ง หรือดำเนินงานมูลนิธิสมาคมวัดมัสยิดโบสถ์ด้วย สี่นะครับ สมุดบัญชีหรือเลขที่บัญชีธนาคารของผู้ยื่นคำขอเว้นแต่ประสงค์จะขอรับเงินสดให้ดำเนินการตามระเบียบของทางราชการนะครับ อ่าตรงนี้แต่แนะนำนะครับเอาให้เขาโอนบัญชีก็จะดีนะเพราะว่า เวลาคุณแจ้งบัญชีไปเนี่ยเงินก็จะทำโอนเข้าบัญชีคุณนะครับ การโอนเข้าบัญชีเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ เงินได้เลยทันทีนะครับ สามพัน คุณก็ไม่ต้องไป เสียเวลาเดินทางไปเบิกเงินนะครับ หรือบางทีเนี่ยต้องเดินทางไปรับเงินถึงที่เลย บางทีเอาบัญชีธนาคารของคุณสมุดบัญชีเลขบัญชีธนาคารไป ก็เอาสมุดตัวจริงไปแล้วถ่ายสำเนาไปด้วยแนะนำนะครับ นี่ข้อที่สี่ ข้อที่ห้าครับหนังสือรับรองเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดการศพตามประเพณีซึ่งออกโดยบุคคลตามข้อห้า สามนะครับ หรือหัวหน้าหน่วยงานตามข้อห้าวรรคสองสำหรับผู้สูงอายุกรณี อยู่ในสถานสงเคราะห์ทั้งนี้ผู้ยื่นคำขอและผู้รับรองเนี่ยต้องเป็นบุคคลเดียวกันแบบหนังสือรับรองให้เป็นไปตามอธิบดีกรมกิจการ ผู้สูงอายุกำหนดนะครับ อ่าอันนี้ก็คือทั้งห้าข้อนี้เนี่ยคือ คุณสมบัติเอกสารต่างๆที่คุณต้องพกไป นะครับ จากนั้นวิธีการที่คุณจะไปลงทะเบียนนะครับสถานที่ที่ลงทะเบียนสำหรับเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยการยื่นคำขอเพื่อขอค่าทำศพผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปให้ผู้ที่รับผิดชอบในการจัดการศพตามประเพณีรายนั้นยื่นคำขอในท้องที่ที่ผู้สูงอายุมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน นะยื่นคำขอในท้องที่ที่ผู้สูงอายุมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือภูมิลำเนาในขณะถึงแก่ความตายนะครับ ในเขตกรุงเทพมหานครให้ยื่นคำขอที่สำนักงานเขต ภูมิภาคครับหรือจังหวัดอื่นเนี่ยในส่วนของจังหวัดอื่นให้ยื่นคำขอที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัด หรือนะครับ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับ หรือที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเทศบาลหรือที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหรือศาลาว่าการเมืองพัทยา แบบคำขอรับการสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณีให้เป็นไปตามที่อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุกำหนด ผู้ยื่นคำขอค่าทำศพผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไป นะครับ คุณสมบัติที่ได้รับอันที่ผมบอกอันนี้ย้ำเพิ่มเติมนะครับก็คือหนึ่งคือต้องมีอายุหกสิบปีขึ้นไปหกสิบปีเต็มขึ้นไปนะครับสองมีสัญชาติไทย นะ อายุ หกสิบ ปีเต็มขึ้นไปเพราะว่า หกสิบ ปีก็คือผู้สูงอายุแน่นอน อันนี้ก็คืออายุ หกสิบ ปีเต็มขึ้นไปครับมีสัญชาติไทย ที่สามครับเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเว้นแต่ผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ยังไม่มี อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่คุณสมบัติ รายได้เกณฑ์อะไรเนี่ยเงินฝากอะไรต่างๆมันผ่านก็จะสามารถรับตรงนี้ได้ ข้อที่สาม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยหากยังไม่มีครับยังไม่ได้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณตรงนี้สำคัญนะครับ หากคุณไม่ได้เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คุณจะต้องให้ผู้อำนวยการเขตหรือนายอำเภอหรือกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านหรือนายกเทศมนตรีหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกเมืองพัทยาหรือประธานชุมชนเป็นผู้รับรองครับว่ามีรายได้น้อย จริงจะได้เงินตรงนี้นะครับ หมายเหตุครับรวมถึงผู้สูงอายุที่อยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุสถานสงเคราะห์ สถานดูแลสถานคุ้มครอง หรือสถานใดๆของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดำเนินการในลักษณะเดียวกันซึ่งจัดการศพตามประเพณีโดยมูลนิธิสมาคมวัดมัสยิดโบสถ์นะครับ โดยผู้ยื่นคำขอเนี่ยต้องยื่นคำขอภายในกำหนดเวลาหกเดือน นับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตรเอกสารยื่นคำขอครับใบมรณบัตรของผู้สูงอายุ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุหรือใบยืนยันนะครับที่ได้มา ที่สามครับบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรที่อื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐนะครับ นะ หรือถ้า ที่เป็นรูปถ่ายนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ยื่นคำขอกรณีจัดการศพตามประเพณีโดยมูลนิธิมัสยิดโบสถ์เนี่ยให้ยื่นแนบหนังสือนะครับแสดงการจดทะเบียนหรืออนุญาตให้สร้างจัดตั้งหรือดำเนินการมูลนิธิสมาคมวัดมัสยิดโบสถ์ด้วย แบบคำขอรับเงินสงเคราะห์หรือ รับรองผู้รับผิดชอบครับในการจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณี นะ กรณีผู้สูงอายุมีคุณสมบัติ ตามเกณฑ์บัตรสวัสดิการรัฐแต่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการรัฐยังไม่ได้ลงทะเบียนครับให้ดำเนินการเขตที่ผมได้บอกไปจัดการยืนยันครับกรณีผู้สูงอายุที่อยู่ในศูนย์พัฒนาสวัสดิการเนี่ย จัดสวัสดิการตรงนี้ครับก็ ให้สถานดูแลสถานคุ้มครองสถานที่ใดๆนะครับต่างๆเนี่ยดำเนินการลักษณะเดียวกันให้หัวหน้าหน่วยงานเป็นผู้รับรองนะครับ หากมีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมนะครับก็สอบถามติดต่อได้เลยที่กรมกิจการผู้สูงอายุครับนี่นะกรมกิจการผู้สูงอายุโดยโทร ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม เจ็ด ถึง เก้า อีกครั้งนะครับโทร ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม เจ็ด ถึง เก้า อีกครั้ง โทร ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม เจ็ด ถึง เก้า แล้วก็โทรไปสอบถามได้เลยครับในส่วนของ ตรงรายละเอียดตรงนี้ นะเมื่อคุณโทรไปสอบถามเนี่ยเขาก็จะให้คำแนะนำที่ตรงกับคุณ นะ นะเนี่ยสำคัญมากๆครับ เมื่อคุณเป็นไปตามนี้ทุกอย่างหมดแล้วเนี่ย ก็จะสามารถได้รับเงินเข้านะครับเป็นจำนวนเงินเนี่ย สามพัน บาท นะซึ่งรายละเอียดของการได้เงินเข้าเมื่อไหร่อะไรไงให้สอบถามเจ้าหน้าที่ที่คุณไปดำเนินการเลยนะครับ ว่าเงินคุณจะเข้าเมื่อไหร่นะครับเขาก็จะดำเนินการให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็ว ได้นะครับ โอเคนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่มาฝากกัน สำหรับในคลิปนี้ครับ ยินดีกับทุกท่านที่รับเงิน สามพัน ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนมากๆเลย ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมแบบพิมพ์มาสอบถามกันได้ สำหรับตรงนี้เนี่ย คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม